ข้อ 2 อวัยวะใดต่อไปนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการขับถ่ายของเสีย ข้อ 1 ไต ข้อ 2 หัวใจ ข้อ 3 ปอด และข้อ 4 ต่อมเหงื่อ ทีนี้ ก่อนที่เราจะรู้ว่าข้อใดเนี่ยคือคำตอบของคำถามนี้ก็คือเขาถามเกี่ยวกับว่าข้อใดที่ไม่เกี่ยวข้องถูกไหมเน้นนะว่ามีคำว่าไม่ด้วย ไม่เกี่ยวข้องกับการขับถ่ายของเสีย จะตอบได้น้องก็ต้องรู้ก่อนว่าระบบขับถ่ายของเสียของคนเราเนี่ยมีอะไรบ้างถูกปะระบบขับถ่าย ของคนเราเนี่ยมีทั้งหมด ขับถ่ายทั้งหมด1ขับถ่ายทางอะไรเอ่ยทางเหงื่อถูกปะ2ทาง ปัสสาวะ และ3การขับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเอง พี่จะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะว่าการขับถ่ายเนี่ยจะไม่รวมการขับถ่ายอุจจาระเพราะว่านั้นเป็นแค่การเอากากอาหารออกถูกปะ เพราะฉะนั้นการขับถ่ายในนิยามของการขับถ่ายที่เราได้ยินกันที่เขาใช้กันทางวิทยาศาสตร์จะมีแค่3อย่างหนึ่งคือการขับเหงื่อ2ขับปัสสาวะ3ขับ คาร์บอนไดออกไซด์ทีนี้พี่ถามว่าน้องจะขับเหงื่อน้องต้องอาศัยอะไรเอ่ย ต้องอาศัยต่อมเหงื่อถูกปะ โดยการขับเหงื่อจะมีทั้งน้ำ โซเดียมแล้วก็ยูเรียเนี่ยออกมากับเหงื่อด้วย ทีนี้พี่ถามว่าปัสสาวะการที่จะออกมาเป็นปัสสาวะเราต้องใช้อวัยวะใดเอ่ยบางคนตอบว่าไม่ใช่กระเพาะปัสสาวะหรอ พี่จะบอกว่ากระเพาะปัสสาวะไม่ได้ทำหน้าที่ในการขับปัสสาวะแต่กระเพาะปัสสาวะทำหน้าที่ในการเก็บเท่านั้น เพราะฉะนั้นพี่ถามว่าอวัยวะอะไรที่เกี่ยวข้องกับการสร้างปัสสาวะก็ต้องตอบว่าเป็น ใช่ต้องตอบเป็นไตถูกปะไตทำหน้าที่ในการกรองเลือดต่างๆผ่านหน่วยไตหรือว่าที่เรียกว่าเนฟรอนเพื่อให้ได้ออกมาเป็นปัสสาวะและขับถ่ายออกจากร่างกายทีนี้อันสุดท้ายก็คือคาร์บอนไดออกไซด์พี่ถามว่าสิ่งที่เป็นก๊าซถ้าเราจะขับออกมีทางเดียวคือต้องขับทางลมหายใจเพราะฉะนั้นอวัยวะที่เกี่ยวกับการหายใจก็คือต้องเป็นปอด เพราะปอดจะขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากการหายใจออกนั่นเองเพราะฉะนั้นการขับถ่ายของเราเนี่ยแบ่งเป็นทั้งหมด3อย่างคือขับทางเหงื่อขับทางปัสสาวะและขับทางก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เพราะฉะนั้นถ้าน้องมาดูที่ choice ไหนดูซิข้อ1ไตใช้ได้เปล่าเกี่ยวข้องถูกป่ะเพราะเกี่ยวกับการขับปัสสาวะข้อนี้ก็ถูกไม่ตอบ ข้อ2หัวใจเกี่ยวกับการขับถ่ายไหมไม่เกี่ยวถูกป่ะเพราะว่าหัวใจทำหน้าที่อะไรเอ่ยหัวใจทำหน้าที่สูบฉีดโลหิตถูกป่ะแล้วก็ให้เลือดไปเลี้ยงตามร่างกายโดยที่เอาเลือดที่มีออกซิเจนที่ดีเนี่ยไปเลี้ยงแล้วก็ พาเลือดที่ออกซิเจนต่ำกลับมาสู่หัวใจแล้วก็ไปฟอกที่ปอด เพราะฉะนั้นถ้าน้องสังเกตดีหัวใจไม่ได้ทำหน้าที่กับการฟอกของเสียเลยถูกปะข้อนี้ก็ต้องผิดตอบข้อ 2 แน่ๆเลย มาดูข้อ 3 ข้อ 3 ก็เกี่ยวถูกปะเพราะเกี่ยวกับการขับคาร์บอนไดออกไซด์ข้อนี้ก็ถูกไม่ตอบ ส่วนข้อ 4 ต่อมเหงื่อก็ถูกถูกไหมเพราะว่าอะไร ต่อมเหงื่อก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับการสร้างเหงื่อนั่นเอง เพราะฉะนั้นใน 4 ข้อนี้เขาถามว่าข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับการขับถ่ายของเสียก็ต้องตอบข้อ 2 คือหัวใจนั่นเอง ส่วนข้ออื่นเนี่ยเกี่ยวหมดเลย เพราะว่าไตขับปัสสาวะ ปอดขับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และต่อมเหงื่อขับ เหงื่อนั่นเอง สรุปข้อนี้ตอบ 2 นะคะ